โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการขายไอดีเกมนะครับ ทักเข้ามาได้ที่ Facebook เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค ก็ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ 790 บาทนะครับ เล่นได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะ สำหรับการ์ดมีตัว เคาน์เทอร์เซียนะครับ มีตัวชูชู โมโม่ แล้วก็รีมัสนะครับ โจอี้ เฟด ไว้ในไลดิมิเตอร์ ดาร์กมโนลานะ ก็เป็น ID สวยราคาเบาๆนะครับ สำหรับใครที่ งบน้อยอะนะ อยากได้ ID ไปไว้เล่นก็ แนะนำตัวนี้ให้เลย ชูชูก็เป็นตัวโหดนะครับ อีกหนึ่งตัวเลยนะ ก็สร้างแลนด์มาร์คแล้ว ดูดเลยได้ทันทีนะครับ เพราะว่ามีแกนแม่เหล็กดูดใหม่ ก็เป็นเซตที่ combo กันนะ สำหรับจี้ก็สวยมากนะครับ มี หมวกมังกร แปนกระโดด แกนหลุมดำ jetpack counter ก็มีนะ หมวกนินจาสีชมพู แล้วก็แกนแม่เหล็กดูดใหม่นะครับ จี้ก็ประมาณนี้ ตัดนางฟ้า ออกเกาะนะครับ <coughs> ก็จี้เนี้ยมัน combo กับชูชูนะ คือสร้างแล้วดูดเลยทันที เป็นจี้ที่ดีมากนะครับ มี jetpack counter ให้ด้วยนะ เป็น ตัดนางฟ้า 70% นะครับ ป้องกัน 50 แกนหลุมดำนะ ป้องกัน 50 แล้วก็มีแปนกระโดดให้ด้วย เบิ้ล 30% ตัดนางฟ้า ออกเกาะ แล้วก็หมวกมังกรนะครับ จี้ออฟสวยพร้อมเล่นเลยนะ ก็ราคาเพียง 790 นะครับ ใครงบน้อยๆก็มาจัดได้เลย เป็นไอดีพร้อมเล่นแน่นอน ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจซื้อก็ทัก Facebook เข้ามาได้เลยนะ